ไก่ใต้น้ำสูตรเข้มข้น ดูดูพี่น้องดูอียอน่ากินอย่างแรงนี่และนี่คือส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้นะ เดี๋ยวจะเอามาตำใส่เกลือไป1ช้อนชา พริกไทยขาว2ช้อนชา ตำพริกไทยขาวนี่ให้พอแตกก่อน ทีนี้ก็ใส่ข่าตะไคร้2ต้น ขมิ้น กระเทียม7กลีบ หอมแดง5หัว รากผักชี3ราก พริกจินดาเขียวแดง15เม็ด ทีนี้ก็ตำส่วนผสมนี้ ก็ตำไม่ต้องละเอียดมาก เอาละประมาณนี้พี่บ่าวก็จะใส่แกงคั่วใต้ลงไปประมาณ2ช้อนชา แล้วก็ใส่กะปิไป2ช้อนชาสองอย่างนี้ตามความชอบนะพี่น้อง แต่เดี๋ยวพอทำเสร็จนะ จะเห็นความแตกต่างของน้ำแกงเอาละก็แค่นี้พอ ต่อมาก็เอาหม้อที่เราจะใช้พี่บ่าวใช้หม้อสูงๆแบบนี้นะพี่น้องหม้อสำหรับนึ่งนะ ถ้าก็จะใช้เป็นแบบหม้อนึ่งข้าวเหนียวก็ได้ไก่ล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลย ตักส่วนผสมที่ตำไว้ใส่ลงไป น้ำที่ใช้ล้างครกนิดหน่อย ใส่น้ำมันพืชลงไปสัก1ช้อน ทีนี้ก็คนส่วนผสมนี้เลย ก็ประมาณนี้ ในส่วนของไข่นะ พี่บ่าวก็จะใส่ทีหลัง แล้วก็เอาขึ้นตั้งไฟเลย จากนั้นก็เอาภาชนะมาวางด้านบนแบบนี้ แล้วใส่น้ำลงไปสัก1ลิตร ทีนี้ก็เปิดไฟได้เลย มาดูการเปิดไฟนะ นี่คือไฟแรงสุด แต่สำหรับเมนูนี้เนี่ยก็ปรับลงมาให้เหลือตรงกลางแล้วก็ข้างๆนิดหน่อย ประมาณนี้ ถ้าเปิดไฟแรงเกินไปมันจะไหม้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าไม่ใส่น้ำเลยเนี่ยมันจะไหม้ไหม หลักการของเมนูนี้ก็คือว่าพอในหม้อเนี่ยมันเกิดความร้อนนะ มันก็ส่งมาด้านบน แล้วมากระทบกับน้ำนะที่ใส่ไว้ในกะละมังด้านบนนี้นะมันก็จะเกิดเป็นไอแล้วก็หยดลงไปข้างล่าง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้ แล้วพอน้ำด้านบนเนี่ยมันเกิดความร้อนจนแบบว่ามีฟองอากาศขึ้นมา เราก็ต้องเปลี่ยน ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนน้ำเพราะว่าด้านล่างมันร้อน ด้านบนมันร้อนแล้ว การหยดลงไปเนี่ยมันก็จะน้อยลง เพราะว่ามันจะระเหยขึ้นข้างบน ก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำให้มันเกิดความเย็นอีกรอบนึง เวลาผ่านไปประมาณ 25 นาทีนะ น้ำด้านบนก็ร้อนแล้วก็เกิดเป็นฟองแบบนั้น พี่บ่าวก็จะเปลี่ยนน้ำที่หนึ่ง ด้านในก็เป็นแบบนี้ ก็จะมีน้ำนะพี่น้อง ไม่ต้องกลัวเลยว่าด้านล่างจะไหม้ แล้วพี่บ่าวก็ใส่ ในส่วนของไข่ลงไปนะ คนๆให้มันอยู่ข้างล่าง ก็จะใส่น้ำด้านบนเป็นครั้งที่สอง ใส่น้ำลงไปเลย ในการเปลี่ยนน้ำจะกี่รอบขึ้นอยู่กับไก่ ถ้าเป็นไก่เนื้อใช้2รอบ ไก่สาว2รอบถึง3รอบ แต่ถ้าเป็นไก่ที่อายุเยอะหรือว่าไก่แก่หรือไก่เหนียวอาจจะต้องถึง5รอบ ก็จบรอบ2นะ หน้าตาได้ประมาณนี้ ลดเป็นไฟอ่อนไว้ ทีนี้พี่บ่าวก็จะปรุงมาชิมดูน้ำแกงเป็นยังไง ก็จะใส่น้ำปลาลงไป สัก2 ช้อน ใส่ผงปรุงรสสัก1 ช้อนชา ทีนี้ก็คน ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน ชิมไม่ได้รสชาติที่ชอบแล้วตอนนี้ บ่าวก็จะใส่ใบมะกรูด ก็พริกไทยสด ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ทีก็คน ให้พอเข้ากัน เอาละประมาณนี้ ใช้ได้ปิดไฟได้เลย หน้าตาน่ากินแน่นอน เดี๋ยวพี่บ่าวตักให้ดูโอ้เสร็จเรียบร้อย ดูหน้าตาพี่น้อง ย่า ความเข้มข้นนะก็จะมากกว่าตามที่เขาขายในร้านต่างๆนะดูความน่ากินย่า หอมมากพี่น้องแบบว่าสมุนไพรเยอะนะพี่บ่าวชอบสีแบบนี้นะพี่น้องรู้สึกว่าที่เขาขายตามตลาดมันจะสีจืดๆไปแล้วก็ความเข้มข้นเนี่ยมันจะน้อยน้ำจะใสๆนะส่วนใหญ่เมนูนี้ก็จะกินเป็นกับแกล้มนะส่วนพี่บ่าวก็ ข้าวสวยจัดไป ส่วนของน้ำแกงนะก็มีความข้น พริกไทยอ่อนเล็กน้อย อร่อยแบบถึงเครื่องถ้าใครเคยกินไก่ใต้น้ำที่ซื้อตามตลาดมานะก็รสชาติความหอมเป็นแบบนั้นแต่ของพี่บ่าวเนี่ยเพิ่มความเข้มข้นก็สามารถปรับแล้วก็ทำตามสูตรที่เราชอบได้ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะสำหรับเมนูไก่ใต้น้ำและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง